สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้อง ลงมามัดข้าวเนาะ มัดข้าวเตรียมขนข้าวตอนแลงพี่น้อง มัดข้าวนาเฮาเองเนาะ นี่หลายๆ ไฮ่เติบอยู่เด้ หลังจากที่ปั่นข้าวมื้อเช้าได้ 30 สอบพี่น้อง ลงมามัดข้าวบัดนี้ มัดข้าวสี่คนพี่น้อง มื้อนี้แขกมีคนพิเศษมาซ่อยมื้อนี้ ได้สี่คน พอดีมัดสี่คน มีบ่าวอ้อยแล้วก็พ่อเฒ่าช้างเนาะ มามัดซ่อย แล้วก็พ่อน้องเหมยคือเก่าพี่น้อง นู่นเห็นบ่ หมวกเสื้อขาวนะ ไผสิแล้วแล้วแหละเนาะ ก็เที่ยงก็ขึ้นแล้ว โอ้ อิหยังอะนะ บาด กบเอฟตัวใหญ่ได้ป่นเที่ยงนะขนาดนี้ คือหมานแท้วะ
ได้กบตัวหนึ่งได้พี่น้องนะ
เมื่อวานนี้ก็ได้สองตัวเนาะ เมื่อวานนั้นได้หลายตัวเติบเลย ปีนี้กบหลายอยู่เลย
ป่นแลงเลย
ป่นแลงย้อน มัดข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาพ่อเฒ่าน้ำ ซื้อน้ำมาแต่บ้าน เดี๋ยวพักกินน้ำซะก่อน ถือน้ำมาพี่น้อง แจกจ่ายคนมัดข้าว
น้ำอะไร อันนี้เป็นนมเปรี้ยวบ่ นมหยัง
นมเปรี้ยว เป็นนมเปรี้ยวไหม
บ่ อันนี้ก็พอแล้ว
น้ำส้มบ่ พักกินน้ำซะก่อนพี่น้อง จั่งลุยต่อ ไป อันนี้ข้าวเกี่ยวเมื่อวานนี่กับพ่อเฒ่าชวนมัดผีกไว้เลย ขานมาลำแล้วอะ มื้อนี้มีผู้ใดพี่น้องมาซอยนี่จื่ออยู่บ่ จื่ออยู่บ่นี่
บ่สบายดีปานใดเด้อตอนนี้เด้อ
สบายดีบ่เฮ้ย
บ่สบายปานใด ฮ้อนแดด
บ่ค่อยสบายบ่ บ่าวโอเล่พี่น้องมาซอย เพิ่นว่าคิดฮอดหลายเถอะวะ มึงมาโลดคันคิดฮอดมามัดข้าวนี่วะ
สบายดีพี่น้อง
เอาให้กินน้ำก่อนเลย
เอากิน กิน กิน
เดี๋ยวเอากินนะ
อย่าได้ อย่าได้ มาซอยหมู่ไปสิไปหากินน้ำกินในเสียเวลา
เนาะ
หาเฮ็ดแล้ว
มาซ่าบ่ เอาซะ เจ้าของนากินก่อน ปะให้ผู้มา
แขกนะอย่าเฝ้ากิน
เลือกเอา
เมื่อยก็อดเอา แขกนะมาซอยหมู่
จักหน่อยมื้อหน้าเพิ่นบ่ได้มาบ่
มา มาคือเก่า
โอ้
ยังเด้บาดกินนม
เอาเลย พักกินน้ำกินท่าก่อน
โอ้ยลืมสั่งเด้ดึงออกแล้วว่าจะเอาเมื่อให้จ้อย กินซะดอก
กินเลย นมเปรี้ยวนะบักจอยมันมักนมเปรี้ยวนะครับตัวเป็นขวด
สบายดีพี่น้อง เอ๊ะกินน้ำก่อนครับ โอ้ทำนี่ก็น้อยใจได้เบาเลยนี่พี่น้องเอ้ย
นี่
คนน้อยใจปะนะ
น้อยใจแล้วก็เฮ็ดเนาะ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่
เขียดนะหลายปีนี่นะ
นี่ก็
ไม่ใช่เขาเปียก
เขียดกบลายนะ
เอาเปียกแล้วจะว่าไงมึงอย่าเห็นมันใหญ่นะเห็นมันน้อย
มื้อแลงก็ค้นพี่น้องอันนี้บ่ได้ค้นดอกพ่อเฒ่าเราว่ามัดผีกไว้ซื่อๆ
น้ำปอกนี่
อิหยังน่ะกองยืนพูนอยู่พุ่นน่ะ
ที่น้ำเปล่ามันนำมา
เบิ่งก่อน โอ้ยพ่อเฒ่าตัดเข่าบ่ เมื่อวานนี้บ่ว่าไปค้นเข่าพ่อเฒ่าลงมาตัด
เขาบ่ทันเคยตัดพี่น้องเอ้ยมาให้ลักลี่ตัดผู้เดียว ญาติหมู่เห็น
<laughs> มาลักลี่ตัดผู้เดียว
โอ้แม่นยังอะย่านหมูเห็นสูตรเด้เขาบักลิลักลิตัดเดียว
ตัดเข่า เอ็น แม่นบ่
ฉะนั้นหมูเห็นสูตรหมูชุบเฮ็ดน้ำเด้
เออ
ญาติหมู่เฮ็ดนำอะไรเนาะ
บ่ได้เลย
เออ
บักม่วงข่าวแตกกระจายนะ
เสียสูตรได้ เสียสูตรได้บ่ได้
ไอ้คือเก่งแท้ตัดเข่าห่วงข่าวแตกกระจาย
บั กว่างเข่าแตกกระจาย
เสียสูตรให้เขาเบิ่งบ่ได้
ใครที่บอกว่าเขาไปโตขาดโตบ่ขาดยายผลๆคืออันหยังก็คือเพืองนี่บ่ <laughs> คือรถเกี่ยวข้าว
คือหน้าบางอ่อยแล้ว มัดหน้าบางอ่อยโอ้ยตายลูก
ตออันยังแต่ละตอแล้วมีกกเขาสี่อยู่บ่
ตัดมาถมไว้ตัดมาถมไว้โอ้ยมันก็แล้วแล้ว มือสมัครเล่นเฮ้ย
ลาบเลยเฮ้ย
ที่มัดบ่ได้ก็ดึงเอา
บ่ตัดอีกจักเทื่อเลย มื้อตั้งแต่ปีนั้น
เป็นกอเป็นกออยู่
จนได้บอกว่าบ่มาตัดก็อย่าบ่ตัดแล้วปีนี้วะ ตัดบ่งาม บ่งามแถมบ่ขาดพร้อม
ทางตัดเราบ่
ใบเขา นี่นะห้องก็เฮียนเฮ็ดปีนานภาพบางอ่อยเลยอยู่
ปีหน้าก็คนละเครื่องแล้วแหละเฮากับพ่อเฒ่า
คนละเกินแล้ว บ่ยากไผเกี่ยวสองคนตัด
แล่นนำก้นกันบ่
สองคนตัดแล้ว
ปีนานี่จ้างแม่งผู้แหละตัดเขานี่ แน่นั่นแน่นั่น
นมเปรี้ยวกันพี่น้องมีน้ำส้มน้ำหวานเนาะเดี๋ยวสิเอาไปให้คนเกี่ยวข้าวนำ คนเกี่ยวข้าวกันยังบ่ทันขึ้นอยู่ จักหน่อยสิเอาไปให้คนเกี่ยวข้าว
ยังถึงเนาะ
เดี๋ยวมันสิเช้าเย็น
พอแหงกับมัดโถมัน
เบิดเท่านี้ให้เดียวนี่เลยเนาะพ่อเฒ่า เออ
ซุ่มนั่นกับมืออื่น
อันนั้นเด้
อันนั้นปะเลยเนาะพ่อเฒ่าตัดเมื่อวานนี่อ่ะ
อื่นจะมัด
เฮ้ย ใครเนี่ย
มืออื่นจะมัด
มีมือ
อื่นคือไปเลยแหงก็แหงไม่รู้
คือ แล้วระเบิดข้าวนะ
โอ้แล้วได้ครับ
ได้จักสอบจักใด
คนอื่นมา
ได้38สอบ
ได้38สอบ
ยังอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่ง
กินข้าวเน่ากันนะ
หาก็ได้ครึ่งหนึ่งยังอีกครึ่งหนึ่งได้38สอบ
ยังอยู่อีกทงหน้านี่ประมาณ72สอบ
บ่ทันเกี่ยวดอก ว่าไป
เพิ่นปั่นแล้วพี่น้อง แต่ข้าวเพิ่นยังบ่สุกบ่ เฉพาะปั่นมื้อรอบเมื่อกี้นี่ได้เท่าไหร่ก็ 38
38 สอบ
ยังอีกอยู่
ส่ำนี้แหละ
พอดีแหละกูแล้ว พอแล้วจะไปซอย พอดีแหละ เผื่อกูแล้ว
ของเฮาน่ะสรุปแล้วน่ะ พอดีเฮาก็ได้ 168 สอบ
แล้วเบิดนี่ได้ 300
บ่ฮอดดอกเฮ้ย
ฮอดบ่
ย่านแต่ลุบปีนี้ ปีแล้วได้ 260 ปี คันบ่ลุบก็ได้หลายกว่าเก่าโลดแหละปีนี้
มีสองอย่างหั้นแหละเนาะ
จักเบิ่งเข้าเบิ่งบ่ออกเด้ บ่งาม
บ่ลุบก็ได้หลายกว่าเก่า ก็แม่นอีหลีแล้วเนาะ บ่ลุบก็ได้หลายกว่าเก่าแล้วเนาะ มันก็มีแต่เท่านี้แล้ว
เบิ่งเข้าบ่ออกเลย ย่านแต่ทางให้ยาวนะ บ่เป็นใจให้
แล้วแล้วพี่น้อง
เข้าติดพยาธิหลายก็ดอก โอ้ย เขาปลูกนะ มึงถ้าไปเอาพร้อมกูเลย ปีสิมาแล้วบุญเดือน 3 จะไปเอาโลด
ใช่
อยู่อันท่าสโน
มีแต่ไปซื้อเอา
ไปเอาอยู่สวรรค์พุ้น กูบ่ได้เอาไว้เลยเด้นี่ก็ดิ
มีแต่ไปซื้อเอาใหม่
ไปซื้อเอา เอาเปลี่ยนข้าวพันธุ์ใหม่มันสิงามตื่นตาไหน
เปลี่ยนข้าวใหม่
มีแต่พันธุ์ใหม่เบิดแหละนี่บ่อนเฮาใส่นี่
เอาไปซื้อเอาอยู่สวรรค์
เฮ้ย สิโทรบอกดอกเล่ มันจะไปนะ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดงาน มื้อแลงก็ขนอย่างเดียว โอ้ บ่ยากดอก ขี่รถ บ่เล่ว่าปีนี้บ่ได้มาดำแล้วก็บ่ได้มาเกี่ยวหมอ มีแต่มาไถให้ซื่อๆ
นี่ผู้มันสมบูรณ์นะ มีแต่แก่น้อยนี่ สมห่วงใหญ่น่ะ
เนาะ ข้าวเจ้า
มีแต่พยาธิ
งามอีหลี
อ้าว เขาบ่เห็นบ่ข้าวเตี้ยนี่ เขาจะบ่กอเอานะ
สงสัยบ่เห็น บ่เห็น เขาบ่เห็นนั่น มันปนข้าวเจ้า แล้วแล้วพี่น้องมัดข้าว กลับบ้านบัดนี้ เอาพักเที่ยงกินข้าว เอาน้ำไปให้คนเกี่ยวข้าวก่อน ทำไงไปจัก
เอา ลืมแกงยังบ่แล้ว ได้จักสอบเด้อ ข้าวเจ้า
นี่พี่น้อง ที่เฮาสิขนมื้อแลง แม่นเบิดนี่ ขึ้นไปฮอดเรียงขึ้นเทิงฮอดกกกระทิน กกกระทัน ประมาณสี่รถเบิดบ่พ่อเฒ่า
โอ้ย บ่ฮอดสี่รถ
สามรถเนาะ ไอ้ดอกสองสามรถ
พร้อมกันได้บ่
มาฮอดเทิงแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพากันปิกนิกอยู่เถียงเทิงเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำไปแจกทีมเกี่ยวข้าวก่อน ไปอยู่น้ำ ยังบ่ได้มีไผขึ้นอยู่พี่น้อง ซุมบ่าวออยอันมัดข้าวแล้วไวเนาะ เพราะว่าสี่คน ก็เลยแล้ว คันแม่นก็เที่ยงคือกัน บ่าวโอเล้มาซ่อยพี่น้อง ก็เลยไวแน่เนาะ เพิ่นแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังเหลือแต่ข้าวบ่สุกนั่นแหละ เพิ่นปั่นแล้วมื้อเช้า เพิ่นมารอบสวย นี่ ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเป็นความจริงแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว อีกหน่อยเดียว อีกอึดใจเดียว หน้าให้ยาว
โอ้ ว่าสิเว้าพื้นกล้องเพิ่นมาอีกเลย
เป็นหยัง
ว่าสิเว้าพื้นกัน กล้องเพิ่นมาอีกเลย
สิเว้าพื้นกันอีกแล้ว เว้าโลดนะ พี่น้องเพิ่นบ่ได้ยินดอก
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าว เอ้า พักเบรกกินน้ำก่อนทุกคน
น้ำอีหยังล่ะ
เอาน้ำส้ม น้ำส้มนมเปรี้ยว นมเปรี้ยว ผู้ใดอยากเอาน้ำเปรี้ยว
มันเซาเย็นเซาย่างแล้วบ่
หา มันก็เย็น เฮาเอาลงมา ยังบ่ทันฮ้อน
เอาสีอะไร สีนี้จะน่าจะแซ่บ
เออ นี่สีนี่หวานแซ่บนี่
สีไหน
สีน้ำเจยนี่
โอ้ เคย
กินนมเปรี้ยว
แซ่บสีคู่สีเลยนะ ใครเห็นดิ
พักกินน้ำ
แม่
สอง สี่ หก แปดคนพี่น้อง ทีมเกี่ยวข้าว พู้น พ่อเฒ่ามีกับแม่เฒ่าอำมาลา
บอกพี่แน่
เดี๋ยว เลือกเอา
แม่เอาสีที่เราบอก
บ่ได้เกี่ยวข้าว 3 มื้อเลยพี่น้อง บ่ได้มัดข้าวขนข้าวแต่ละมื้อ บ่ได้ลงมาจอบคนเกี่ยวข้าวเลย ไปให้พ่อเฒ่าก่อน จักแซ่บบ่แซ่บ ซิมเบิ่งก่อน เหลือสองขวด พ่อเฒ่าเลือกเอา
ลูกเก็บผักขะแยงไว้เลยรวย
เอาของเจ้า บ่มีเลือก
สิทธิ์เลือก
โอ้ย เจ้าของนาบ่มีสิทธิ์เลือก เรียบร้อยพี่น้อง ใกล้แล้ว อีกประมาณจักมื้อเนาะสิแล้ว คันลุมนำกันเบิดซุคนกันแล้ว
ประมาณมื้ออื่นก็สิแล้ว มันเหลือบ่ได้กี่ไฮ่แล้วมันสั้นแน่บัดนี้
แม่นๆ
ทางนี้ล่ะ นี่ลงไปแล้วก็
ถ้าแม่นว่าเฮารวมกันเกี่ยวข้าวเพิ่มอีกสามคน มีบอย แล้วก็พ่อเฒ่าเมย แล้วก็พ่อเฒ่าสร้างแล้ว
ถ้าแม่นบ่แยกกลุ่มนี่
แม่น
คือสิแล้วแล้ว
อันนี้ต้องมื้อแลงก็ขนข้าวอีกเด้บัดนี้ มัดข้าวขนข้าวนี่ 3 มื้อ 4 มื้อเลย บ่ได้เกี่ยวข้าวเจ้าของ
อย่าขี้โม้แล้วยายลุน
เออ
ตอนนี้มันก็ 11 โมงกว่าพอแฮงแล้ว
สิเที่ยงแล้ว
ตอนแลง
<laughs>
ก็เกี่ยวจนมืดมื้ออื่นนะ
เกี่ยวมาแล้วให้เที่ยงแล้ว
เฉพาะมื้อคืนนี่เนาะ จั่งว่าพากันขึ้น
จนมืด
มื้อคืนนี่ก็แนมหาไผก็บ่เห็น เพราะว่าพากันเกี่ยวข้าวจน 6-7 โมง
ไฮ่มันยาวแล้วมันเกี่ยวบ่สุดไฮ่แล้วก็บ่ขึ้น
เออ เฉพาะ แนมหาไผก็บ่เห็น
ไปเมื่อวานนี่พี่น้อง อุตส่าห์บ่ลงมาเกี่ยว กะว่าเขาเกี่ยวแล้วจั่งสิมา มา พัดยังบ่แล้ว
นั่นแหละ บ่นอนอยู่พุ้น <laughs> บ่นอนอยู่พุ้นซะก่อนเนาะ แต่เฮายังบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเกี่ยวฮอดไสแล้ว มีแต่มัดแล้วก็คนอย่างเดียว ฝนสิตกแม่เฒ่า พายุสิเข้านี่มันเลยฮ้อน ฝนสิตก เออ วันที่ 25 หา 27 27 นี่สิหนักนี่ มันเป็นแบบเก่า เห็นบ่ ฝนตกฮามข้าวซุมเฮานะ มันสิแดดแล้วก็บ่มีลมเลยนี่
แล้วที่ว่าอยากตกแต่กะตกดอก นากูแล้วพอแฮงแล้วว่า
พ่อเฒ่าช้างก็มัดข้าวเมื่อกี้ ลาวว่าอยากตกแต่ก็ตก ลาวว่า ข้าวเฮาแล้วแล้ว ลาวว่า โอ้ย เจ้าสิได้มาฮื้อผ่อนข้าวซอยเฮาอยู่หยังวะ <laughs>
มื้อแลงก็ฮื้อวิทย์ดอกบ่อนน้ำอั้งนะ
เออ แม่น
โคกก็ฮ้องว่าเฮาอันค้างไว้อยู่เด้
ประมาณสามรถก็แล้ว ขนข้าวมื้อแลง
เอาไปมัดนำลุงไข่บ่
เออ แล้วสิแล้วแล้ว ยังเหลือบ่กี่มัดดอก ไปตึกเอาปลามาปิ้งบ่
แม่น
เออ สิไปตึกเอาปลามาปิ้งพี่น้อง
ในกระต่ารถข่อยเด้อ
แหน่ะ
อาหารปลา
เออ อาหาร ในกระต่ารถ
ไปอยู่โฮมพ่อพุ้นโลด
บ่ คันอยากตึกในนี่ก็ขึ้นเอาแหเด้
ไปแม่ ไปเอาแหน่ะ
ในน้องก็มีอยู่ตัวใหญ่ หากสิมีจักโต
นั่งในฮ่มบักม่วงนะ ถามเขาเฒ่าเมยนะ เอาแหตัวใดไปแม่
โอเคพี่น้อง โอเค โอเค ซิวกับซิว <laughs> ซิวกับซิว ย่านแต่บ่ซิวนั่นติ แจกน้ำเบิดเรียบร้อยพี่น้อง พอดีคู่กัน พอดีตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เฮาสิขึ้นไปหาตึกแหเอาปลามาปิ้งกินอยู่ฮ่มอันมะข้อเนาะ แม่เฒ่าว่าให้ไปเอาแหมาตึก พ่อเฒ่า แม่เฒ่าว่าให้ไปตึกเอาปลาเด้อ ฮะ
พากันมัดข้าวใหม่ไปตึกเปิดปลา
เขาให้ไปตึกเคย ผู้บริหารสั่งมาแล้ว
ปลา ตึกก็เอาแหด่างนำ บ่เอาเด้อด่างใหม่ เอาด่างเก่านะ
เขาเจ้าสิพากันมากินนะนี่
เมื่อยก็บ่ตึก
โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อแลงขนข้าวอีกเนาะ บ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อก็แล้วแล้วนะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ทีมมัดข้าว มื้อแลงก็ทีมขนข้าว แยกทีม คันแม่นว่าเกี่ยวนำกันเบิดซุคนนี่น่าสิแล้วไวกว่านี้แล้ว
คน